เฮ้ย นั่นบอลแฟนเก่าแกปะ
เออจริงด้วย
เรามาหาเรื่องแกล้งมันดีปะ
มายัง เฮ้ยแกเราหาที่ไปเที่ยวกันไหม ที่ใกล้ๆอ่ะฉันเบื่อ
เอาดิแก ตอนนี้ไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้งั้นก็ไปบ้านนอกแทนละกัน ว่าแต่แกอยากไปไหนอะ
อืมพัทยาไหมใกล้ๆขับรถไปสองชั่วโมงเอง
ก็ดีนะ แต่รอบเนี้ยฉันขอโรงแรมห้าดาวนะแก รอบที่แล้วฉันนอนไม่หลับเลยอะคันยุกยิกยุกยิกไปหมดเลย
จริงแกไปสักสามวันสองคืนไหม แต่แกจัดการเรื่องโรงแรมเลยนะฉันขี้เกียจหา
ก็ได้ เฮ้ย นั่นบอลแฟนเก่าแกปะ
เออจริงด้วย
เรามาหาเรื่องแกล้งมันดีปะ
ก็ดีนะ มายัง อ้าว บอลเองเหรอ ขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรว่าแต่ นี่ของดาวใช่ป่ะ
ขอบคุณนะ
เอ่อ แล้วเป็นยังไงกันบ้างอ่ะ ไม่ได้เจอตั้งนานเลยสบายดีไหม
แต่ สภาพอย่างเธอไม่น่ามีปัญญามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้นะอ๋อหรือว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเลยอยากกินร้านอาหารดีๆกับเขาบ้างอ่ะ
สงสัยจะใช่ เห็นสมัยก่อนอะชอบชวนแกไปกินร้านอาหารข้างถนนไม่ใช่หรอ ในฐานะเพื่อนอะบอกตรงๆนะ ฉันรับไม่ได้
เอาจริงๆนะแก ฉันก็ไม่ได้อยากกินหรอกไอ้ร้านเก่าๆสกปรกสกปรกข้างทางแบบนั้นน่ะ แต่มันจำใจอะแก ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงเลิกกับบอล ใครจะไปควงลงไอ้ผู้ชายจนๆแบบนั้นอะ <laughs> ใครจะไปอยากได้เป็นแฟน แกเรียกเช็คบิลเถอะ ที่นี่บรรยากาศไม่ดีเลยอะ ไม่มีอารมณ์กินละ
ได้เลยแก งั้นเดี๋ยวเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นกันต่อเนาะ ขอร้านแบบแพงๆ แฟนเก่าแก เอ้ย คนแถวเนี้ยจะได้ไม่มีปัญญาตามไปกิน
เอาดิ ไป
น้องคะ เก็บเงินด้วยค่ะ
ไป
แก บอลเลิกแกไปตั้งนานแล้ว ทำไมไม่ยกระดับตัวเองอีกวะ
คนอย่างบอลอะไม่มีทางยกระดับตัวเองหรอก โอ๊ยลมเสีย แกอย่าเอ่ยชื่อบอลให้ฉันได้ยินอีกนะ รีบไปกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวไปพบลูกค้าไม่ทัน
ว้ายตายแล้ว เหลือครึ่งชั่วโมงเองอะจะกินทันหรอ
ถ้าไปตอนนี้อะทัน ไป แก แกว่าฉันสวยยัง
สวยแล้ว รับรองถ้าลูกค้าเห็นหน้าแกนะ จะต้องตกหลุมรักแกแล้วก็เซ็นสัญญาอย่างไวเชื่อฉัน
บ้า แกก็พูดไป แต่ก็ถูกของแกนะ
รีบไปเถอะแกเดี๋ยวไม่ทัน ไป ไปค่ะ
บอล
อ้าว เจอกันอีกแล้วนะ นั่งก่อนสิ เชิญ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 
บอลทำงานที่นี่หรือว่าเป็นพนักงานบริษัท
อ๋อ เราเป็นเจ้าของบริษัท
ฮะ เจ้าของบริษัท
ก็แค่บริษัทเล็กๆเอง
โอ้ย ไม่เล็กแล้วมั้งบอล พนักงานมันเกือบสามสิบคนแน่ เออบอลเปลี่ยนไปมากเลยนะ ไม่เหมือนบอลเมื่อก่อนเลยอะ
ตอนอยู่ที่ร้านอาหาร พวกเธอยังว่าเราอยู่เลย พอรู้ว่าเราเป็นเจ้าของบริษัท น้ำเสียงกับความคิดเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเนาะ
<laughs> เอ้ย ไม่ขนาดนั้นมั้งบอล
ก็ต้องขอบคุณดาวเขาแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะคำพูดดูถูกของดาว เราคงไม่ตั้งใจทำงานจนได้เป็นเจ้าของบริษัทแบบนี้หรอก เรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า เราได้บอกกับคุณแจ็คไปว่าเราต้องการโฆษณาที่ทันสมัย เจาะกลุ่มรุ่นใหม่ พอดีว่าเราไม่ชอบอะไรที่มันจำเจอะ อะไรเก่าๆก็ เนาะ
แก แฟนเก่าแกอะเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะเว้ย แกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
รู้สึกสิ ทำไมจะไม่รู้สึก
แกกลับไปจีบบอลเลย ฉันว่าบอลมีใจให้แกอยู่นะ
จริงเหรอแก
จริงสิแก ฉันจะโกหกแกทำไมล่ะ เจ้าของบริษัทเลยนะเว้ย เฮ้ยแก บอลมานู่นแล้ว เข้าชาร์จเลย ทีเนี้ยแกจะได้มีแฟนเป็นซี อี โอหนุ่มสักที
บอล
หึ มีอะไรยังสงสัยอีกเหรอ หรือว่าเรายังให้ข้อมูลไม่พอ
เปล่าเราแค่อยากชวนบอลไปกินข้าวเย็นนี้อะบอล พอจะว่างไหม
อ๋อ แต่เราชอบกินอาหารข้างถนนนะ ดาวจะกินกับเราได้เหรอ
แต่วันนี้เรายังเห็นบอลไปกินร้านอาหารฝรั่งอยู่เลยนี่
อ๋อ อันนั้นร้านแฟนเราเองอ่ะ เราแค่ไปหาแฟน
ฮะ ร้านแฟนเหรอ
พอดีแฟนเราชอบทานอาหารฝรั่ง เขาเลยซื้อแฟรนไชส์มาเปิดร้านเองเลย
แต่ ก็แค่แฟนเอง ยังไม่ได้แต่งงานนี่
อืม
เรา ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมบอล
อืม จะให้เราเปิดใจกับผู้หญิงที่ดูถูกเราเหรอ เราขอโทษนะ เรื่องระหว่างเรามันจบไปตั้งแต่ ที่ดาวไล่เราวันนั้นแล้วอะ ดาวรู้เปล่าชีวิตตอนนั้น เหมือนกำลังจะตายเลยเหมือนคนกำลังจะตายจริงๆลำบากสุดๆแต่ก็โชคดีนะ ที่เราได้เจอกับจอย เราได้จอยนี่แหละที่ช่วยดึงสติเรา ทำให้เราอยากกลับตัวกลับใจ ตั้งใจเรียนจนจบ แล้วก็เปิดบริษัทนี่แหละ
เราขอโทษ เรา ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมบอล เราเคยรักกันมากไม่ใช่หรอ
ระหว่างเรามันไม่ใช่ความรัก ดาว มันคือความผิดพลาด ผมพลาดเอง ที่ไปหลงรักผู้หญิงที่มองเห็นแต่เปลือกนอกแบบคุณ คุณกลับไปเถอะดาว แล้วต่อไปนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็ไม่ต้องติดต่อมา แต่ถ้าคุณยังวุ่นวายไม่เลิก ผมจะยกเลิกสัญญากับคุณแจ็ค ขอตัวนะครับ
แก ดูบอลสิเขาไม่สนใจแกเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
ฉันรู้ ไม่ต้องพูดตอกย้ำฉันหรอก ถ้าวันนั้นฉันไม่เดินจากเขามา ไม่ทิ้งเขาให้ลำบากอยู่คนเดียว ป่านนี้ ฉันก็คงจะเป็นคุณนายเจ้าของบริษัทนี้ไปละ ไม่ต้องมานั่งหางานงกๆอยู่แบบนี้หรอก